สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มากินซอยจุ๊นำกันจ้า มื้อนี้อิหล่าได้ซอยจุ๊เนื้อกับตับเนาะ สดๆใหม่ๆพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็กินกันเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเว้าหลายเนาะหิว กินมักพริกนำพี่น้องเอ้ย เอาผักใส่หลายๆจั่งแซ่บ ซดเลยบัดนี้ คำใหญ่ๆเนาะ เอาผักใส่หลายๆพี่น้องเอ้ยมันจั่งแซ่บ มัวแต่กินเนื้อพี่น้องเอ้ยลืมกินฮอดข้าว เอาตับเนาะ อืม แซ่บเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาผักใส่หลายๆแซ่บคือเก่าบัดนี้ก็ได้เนาะ เอาผ้าขี้ริ้วนำพี่น้องเอ้ย ผ้าขี้ริ้วหรือว่าสามสิบกีบเนาะที่เพิ่นเอิ้นกันเนาะ